หน่อย ปณัญชิตา จูงมือ เอ ศุภชัย เปิดตัว Reducose EG นวัตกรรมแห่งการตัดน้ำตาลในมื้ออาหาร เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยิ่งใหญ่ เหล่าดาราสายสุขภาพ พีท กันตพร แก้มบุ๋มปรียาดา เป้ยปานวาด เมย์พิชญ์นาฏ จีน่าวีรยา อุ้มลักขณา แอนมนัสนันท์ ร่วมยินดี Reducose EG นวัตกรรมใหม่ครั้งแรกในไทย
นี้ค่ะเปิดตัวแล้วกับ
ค่ะเปิดตัวแล้ว
เปลี่ยน หวานร้อยให้เป็นหวานน้อย
ใช่จากหวานร้อยเป็นหวานน้อยนะคะ Reducose
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เป็นไงแม่กับผลิตภัณฑ์นี้
อ่ะ
เป็น product ที่มีความสุขที่สุดแล้วตั้งแต่เรามีแบรนด์มาตามมา10 ปีนะคะ
ค่ะ
เป็น product ที่มีความสุขจริงๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่ความสวยงามอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าได้ไปถึงเรื่องสุขภาพ
ค่ะ นะดูแลสุขภาพ
คือ ใช่ค่ะ ไม่ต้องตัดน้ำตาลเอง แต่มีตัวช่วยตัดน้ำตาลเพียงแต่ยังทานทุกอย่างได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เลิศ
เนี่ย กินได้ยังมีความสุขเหมือนทานอาหาร
ใช่
low GI ในทุกๆมื้อเลยค่ะ
นะ เปลี่ยนจากแบบข้าวขาวให้เป็นข้าวกล้องไอ้เนี้ยนะ
ข้าวกล้อง ใช่ค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมมาจากไหน
ประเทศอังกฤษค่ะ
ประเทศอังกฤษ
มาจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็งานวิจัยเนี่ย 11 ฉบับเลยค่ะ แล้วได้รับรางวัลด้วยจริงๆ แล้วต่างประเทศอะเขาฮิตมานานสัก 2 ปีได้ละ แต่ประเทศไทยยังไม่มีใครนำเข้ามามีเราแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวที่ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ วันนี้ทางบริษัทจากประเทศอังกฤษก็มาแสดงความยินดีกับเราด้วยเลยแล้วมอบของรางวัลให้กับเรา
ใช่ค่ะ
อย่างพี่เอกเราพวกเราเป็นคนที่แบบว่าทานแบบว่า
เลยด้วยค่ะ ค่ะ อ๋อทานเยอะมากใช่พี่เอทานเต็มที่แล้วเวลาพี่หน่อยเขาก็รู้ไปไหนพี่เอก็ชอบกินหวานมากไอเดียค่ะเวลาตัวเจอตัวนี้พี่หน่อยก็ส่งไหมพี่เอลองแล้วก็แบบทุกอย่างพี่เอก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เจอตัวนี้เพราะว่าคนรอบกายเราก็ตอนหลังก็แบบว่าอ้วนแล้วก็ไม่ใช่แบบคือใช้คำว่า
เต็มที่อยู่แล้ว
มีโรคประจำตัวเนี่ยใช้คำว่ามีโรคประจำตัวแล้วตัวนี้มันเหมือนแบบ
มีโรคประจำตัว
ไปช่วยอะค่ะ
ช่ วยป้องกันก่อนแก้
ใช่ค่ะคือเราอะถ้ามีสารสกัดดีๆที่จะมาสามารถป้องกันเราได้ก่อนเดินไปถึงวันที่มีโรคประจำตัวมันก็จะดีกว่าและอันนี้มันไม่ใช่ว่า
อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช้แค่ความรู้สึกในการว่าเห็นผลหรือเปล่ามันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ ในการ น้องหน่อย
สมมติว่าเรากินโดสแรกใช่ไหมคะให้คนกินข้าวขาวกับข้าวกล้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนกินข้าวขาวเนี่ยทาน Reducose คนกินข้าวกล้องไม่ต้องทาน
ค่ะ
Reducose แต่คนกินข้าวปรากฏว่าพอผ่านไปประมาณ40
ค่ะ
นาที
ค่ะ
คนกินข้าวขาวเนี่ยได้รับน้ำตาลน้อยกว่าข้าวกล้องอีกนะ
เห็นไหม
อย่างนั้นเลยคือพิสูจน์ได้แต่ครั้งแรกเลย
แล้วเอาอาสาสมัครมาเป็น300คนเลยค่ะมานั่งทดสอบกันเลยเดี๋ยวค่ะมันเลยเห็นผลนี่เดี๋ยวค่ะนะครับคือเห็นผลการทดสอบตอนนั้นเลยเดี๋ยวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำการบ้านมานานแค่ไหนครับพี่หน่อยกว่าผลิตภัณฑ์นี้จะออกมาได้
ก็ต้องใช้เวลาจริงๆแล้วไม่นานมากแค่ไม่กี่เดือนนะคะเพราะว่าด้วยที่ว่าพอผลิตภัณฑ์เขาเห็นผลตั้งแต่โดสแรกไม่ต้องคิดอะไรมากเลยมันพิสูจน์ได้กันแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นเลยอะค่ะ
อย่างของตัวแทนบ้างครับตัวแทนมาแบบว่า
มากันคับข้าง
พร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วล็อตแรกก็คือหมดแล้วนะคะล็อตแรกหมดไปแล้ว
ค่ะ หมดแล้ว ขนาดพี่เอซื้อค่ะยังไม่ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
พี่เอได้รับเดือนตุลา
ใช่พี่เอจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยได้รับเดือนไหนนะครับพี่หน่อยคะ
เดือน
เดือน
ตุลาเลย
ตุลาคมนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีให้กับพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ
ตุลาคมเนี่ย นะคะนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยครับพี่เอกับพี่หน่อย
ค่ะ อ่ะพี่หน่อยก่อนเลย
ค่ะ สำหรับหน่อยก็อยากจะฝากนะคะสำหรับสายสุขภาพหรือสายที่รักความสวยงามรักคุณตัวเองหรือรัก
ค่ะ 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 ค่ะ
คือน้ำตาลมันเป็นตัวร้ายจริงๆค่ะณวันนี้เรามีนวัตกรรมที่มันสามารถไปตัดน้ำตาลในมื้ออาหารได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มีติดบ้านไว้ค่ะเพราะว่าเพียงแค่1โดสเขาคุมน้ำตาลให้เราได้ถึง2มื้อ
ค่ะ ค่ะ
มาทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ สามารถเปลี่ยนจากหวานน้อยนะคะให้เป็นหวานน้อยได้นะคะแล้วสารสกัดมาจากใบหม่อนนี่เนี่ยค่ะซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบปลอดภัยเนี่ยค่ะความรู้สึกเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนลองดูนะคะลองทดสอบดูแล้วก็มอบให้คนข้างๆบ้างก็ได้นะคะแล้วลอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
test แบบเหมือนที่ทางทีมอาสาสมัครมา test ดูนะคะกินก่อนทานก็เจาะวัดดูแล้วหลังจากทานตัว Reducose แล้วลองไปทานขนมหวานดูแล้วก็ลองไปวัดดูอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ใช่น้ำตาลจะไม่พุ่งคือคนเราอะค่ะส่วนใหญ่จะดูแลตัวเองอะไม่ถูกวิธีโดยที่ IF บ้างออกกำลังกายหนักบ้างบางทีไม่เห็นผลลัพธ์เลยใช่ไหมคะนั่นคือว่าเรายังไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหาร
ค่ะ
พอเรายังไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหารนะคะ อินซูลินมันพุ่งพออินซูลินมันพุ่งเสร็จปุ๊บพอเราเติมเข้าไปอินซูลินมันไม่ลดเลยแต่ตัวเนี้ยเราอะไปจัดการตั้งแต่ต้นตอคือได้รับน้ำตาลน้อยลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอได้รับน้ำตาลน้อยลงอะค่ะอินซูลินมันจะไม่พุ่ง
ค่ะ
มันทานยากไหมคะ
แล้ว เป็นแคปซูลค่ะทานง่ายๆเลยค่ะ
เป็นแคปซูลนะคะแล้วสำหรับใครที่นอนหลับยากอะไรแบบนี้พี่เอลองแล้วอะค่ะ
ทานง่ายๆ ค่ะไม่มีผลต่อการนอน
พี่เอก็ นะคะ
จริงๆแล้วเขาเป็นกลไก สุขภาพเลยค่ะกลไกเดียวกับตัวปากกาลดน้ำหนัก กลไกเดียวกันเป๊ะเลยค่ะเพียงแค่ว่ากระบวนการทำงานเมื่อเข้าไปแล้วอ่ะไม่ได้ทำงานเหมือนกันแต่ปลายทางเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือตัวปากกาลดน้ำหนักเขาเป็น GLP-1 ไปกระตุ้นแบบสังเคราะห์มาเลยเอาเข้าไปปุ๊บโอเคเขาเสถียรเลยแต่ของเราอะค่ะไปกระตุ้น
ค่ะ
GLP-1 อย่างธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ตกค้างไม่หลงเหลือในร่างกายเลย
ค่ะ
ไม่มีผลต่อร่างกายค่ะสามารถถ้าใครอยากจะแบบว่าประหยัดไม่อยากจะใช้ตรงปากกาตัวนี้เราก็ทานได้
ค่ะ
ก่อนมื้ออาหารทุกๆมื้อได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
อาหารยังอร่อยเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนรสชาติอะไรต่างๆไม่
ไม่ได้มีการเปลี่ยนรสชาติของอาหารใดๆทั้งสิ้นเป็นการแค่ว่าเหมือนเราไปกินอาหารโลจีไอเท่านั้นเอง
ค่ะ เออประมาณนั้น
เช่นมื้อนี้ เรากินข้าวมันไก่นะแต่จริงๆแล้วข้าวมันไก่ในจานนั้นอ่ะมันคือข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอออารมณ์ประมาณนั้นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ไม่มีสารเคมีไม่มีสารอันตรายเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมาจากประเทศอังกฤษ 100% ค่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราแบบดูแลสุขภาพแบบยุคใหม่เลยจริงๆ
ใช่ใช่ เออนะคะ
โอเคขอบคุณค่
นะคะฝากทุก
ขอบคุณพี่ๆ
ะ
คนด้วยนะคะ
นะคะฝากด้วยนะคะ
ฝากทุกคนเอ็นดูและเปิดใจให้กับ Reducose ด้วยนะค
โค้ด
นะคะ
ะเหมือนที่เมย์เปิดใจให้ไปแล้ว
น้องกา